สงสัยเกี่ยวกับเรื่องการฝึกอยู่กับปัจจุบันของคนที่ไม่เกิดกับคนที่จะเกิดไปข้างหน้าค่ะหลวงตาว่าถ้าคนที่ไม่เกิดหลวงตาเคยบอกว่าก็จ่อกับปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆค่ะ
จอกับบุญนะ จอกับพลังงานของบุญ พลังงานของบุญก็อยู่ ในบทสวดมนต์ภาวนานี่แหละ
แล้วถ้าคนที่จะเกิดไปข้างหน้าเนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ ต้องหาพวก เวลาสวดต้องแผ่ เวลาไปไหนต้องแผ่ ต้องบันทึกบุญ สมมติเรามาเนี่ย ก็โมทนาบุญที่ เนี่ยหมอเขาทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ผู้ที่มาที่นี่ขอให้ทุกคน มีดวงตาเห็นธรรม นี่คือบันทึกบุญแล้วล่ะ เพราะว่าชื่อว่าไงนะ ใช่ไหม บ้านจิตสะอาด ให้มาที่นี่ขอให้จิตท่านสะอาดกลับไปนะจ๊ะ อย่าไปเอาจิตสกปรกเข้ามาอีกละจ้ะ นี่คือการบันทึกบุญ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าการฝึกแบบนี้มันคือการเอาจิตออกนอกตัวอย่างเงี้ยเหรอคะหลวงตาว่า
เอาจิตอยู่กับบุญมันไม่ได้นอกไปไหน จะเกิดไม่เกิดมันอยู่ที่บุญ
หมายถึงว่าถ้าเราแผ่ออกไปแล้วเราจ่ออยู่ในบุญเนี่ยเราก็ยังอยู่ในตัวเหมือนกัน
ถูก ถ้าจิตนึกถึงผัวเมื่อไหร่ก็คือนั่นนอกละ นึกถึงงานนึกถึงธุรกิจคือนอกแหละ นี่คำว่านอก <laughs> นอกพุทธศาสนา
แล้วการปฏิบัติที่เราได้ยินเสียง มันเกิดจากอะไรคะทำไมเราถึงได้ยินเสียงวิญญาณได้อะคะ
ทำไมอ่ะ จิตเราสัมผัส ใช่ไหมวิญญาณเนี่ยใช้จิตนะ
แล้วมันได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะค่ะไม่ได้ว่ามาเพิ่งได้ยินตอนสวดจักรพรรดิอะค่ะ
ในอดีตเราก็ฝึกมาไง เด็กบางคนเกิดมาก็สวดมนต์ได้แล้วนะ เด็กเนี่ย3-4 ขวบพอพ่อแม่ ไปฟังพระสวดเด็กสวดได้เลยอ่ะ มันสวดได้มาจากไหนอ่ะมันก็ต้องอดีตแน่นอนนะเพราะปัจจุบันมันคืออดีตไง ปัจจุบันที่เราเกิดเนี่ยคืออดีต แต่การกระทำปัจจุบันเราคืออนาคตไง